ถึงหน้างานไมม่วนชื่นแล้วนะคะ
ค่ะ
อยู่ติดกับชายทะเลเลย
ใช่แล้วไปก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูแม่ๆเราที่ถึงหน้างาน
นี่
กับเงินชัยโยร้อนตังก็ยังชัยโย
โอ้โห เอางี้ดีกว่า อย่างนี้ขอฝากงามๆกับชัยโยหน่อยกราบงามๆหน่อยนะคะ โอ้โหแทบเท้าเพราะว่า
ถึงหน้างานกันแล้วค่ะ
ไหว้กราบแบบสวยมากๆ
ยังไง เออ ใช
ไขข้อ่ไม่มีอ่ะมาด้านนี้สาวสวยของงานเงินชัยโยของเรามี
แอบดู แอบดูสาว
ค่ะสวัสดี
อะไรบ้างเอ่ย
ค่ะส
ๆแอบดูสาวๆ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
อ่า
แม่แม่มานั่งคอยตั้งแต่สี่
ชื่อแอนค่ะ
บูธเนี้ยน่าสนใจมาก
โมง ดูเหงื่อเต็มเลย
อยากจะรู้ว่ามีอะไรให้คุณผู้ชมเนี่ย
มามาจากกรุงเทพตั้งแต่เก้าโมง
ค่ะตอนนี้นะคะบูธเรานะคะมีสองกิจกรรมให้เล่นนะคะ
มหกรรมหนีตามนุ
ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นกงล้อเสี่ยงทายนะคะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะก็หมุน
ยังไงฮะยังไงฮะ
อันนี้
ไปดูบรรยากาศงานก่อน
บูธเนี่ยนะคะ หมุนกงล้ออันนี้นะคะ ให้มันสีเหมือนกันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นรางวัลใหญ่กับทางเงินชโยไปนะคะ
ตอนนี้เข้ามาในงานได้แล้วนะคะ พอเข้ามาที่งานเราไปตามซุ้มเพื่อขอบัตร
ภูเก็ตมาไว
มาไวค่ะเธอมาก
แต่หนูก็มาไวกว่า
ได้อะไร
มาไวกว่า
ได้ร่มเลยเหรอ
วันนี้มาในทีมสีชมพูค่ะเสื้อน่ารักมากเลย
ได้ล่ม เพราะล่มไม่หักไม่ช้ำแต่บังแดดได้ชัยโย
เสื้อรุ่นนี้น่ารักที่สุด
เดี๋ยว
อ่ะไหนหันหลังเลยพี่อ้อย
อันนี้คือได้ อันนี้คือได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งสั่ง
ใช่ใช่ไหมฮะ
ได้
สั่ง
ใช่ค่ะ
เลยอ่
ด่วน
ใช่ค่ะ
ะ
เห็นอะไรก็อยากได้หมดของไรอัน
ได้เลยโอเคโอเคประเด็นคือประเด็น
น่ารักนะน่ารัก น่ารัก
แหม่มเจ๊หัวอยู่ไหนกูจะกินยำเจ๊หัวละ
บริโภค
รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ของเขาเลยค่ะ เรา
เสื้อไรอันนะ
รุ่นใหม่น่ารักมาก นี่นี่ดูน้องเอ๋นี่
ปอเปียะ
แต่งได้นะคะน้องวิก็ทำ
โอ้
หมดแล้วมัวแต่
ออกแบบสวย
ค่ะไม่แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็ต้องมานะหมุน
วิ่ง วิ่งไปก็วิ่งมาเปียก
โอเคแค่นี้ก่อนค่ะ
ร่มเอยเสื้อกระเป๋า เขามียัน ร้อนใช่ไหม ถูกแต่ว่านี่คือแค่มาร่วมสนุกแต่ว่าเขายังมีความพิเศษที่บูธด้วย
หน้าดำหน้าดำ